อลิสาเบิกตากว้างหัวใจหยุดเต้น เมื่อเห็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่ตรงหน้าชายที่ควรจะตายไปแล้วเมื่อสิบสี่ปีก่อน แอร์โฮสเตสพบเศรษฐีบนเที่ยวบินและค้นพบว่าเขาคือสามีของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วสิบสี่ปี เครื่องบินทะยานขึ้นจากรันเวย์แสงไฟจากสนามบินค่อยๆห่างออกไป เสียงเครื่องยนต์ก้องอยู่ในหูของเธออลิสาหญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มเนียบกริบสูดหายใจเข้าลึก เธอเป็นแอร์โฮสเตสมากว่าสิบปีผ่านพบผู้โดยสารมานับไม่ถ้วน แต่วันนี้มีบางอย่างไม่ปกติ เธอเดินผ่านชั้นธุรกิจสายตากวาดไปตามใบหน้าของผู้โดยสาร แล้วเธอก็เห็นเขา ชายวัยกลางคนสวมสูทสีเทาท่าทางสง่างามแววตาเย็นชาแต่คุ้นเคย หัวใจของเธอเต้นแรงความเย็นเยียบไล่จากปลายนิ้วขึ้นไปถึงต้นคอ เธอกระพริบตามองอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้ เขาคือกวินสามีของเธอ ชายที่ตายไปเมื่อสิบสี่ปีก่อน มือของเธอสั่นน้ำเสียงแทบไม่ออกเมื่อพูดว่า ขอโทษนะคะท่านต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ ชายคนนั้นเงยหน้ามองเธอโดยตรง แววตาของเขาเหมือนวันสุดท้ายที่เธอเห็นเขามีร่องรอยความเศร้าและบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ริมฝีปากของเขาขยับ อลิสา เสียงนั้นเย็นเยียบเสียงที่เธอไม่ได้ยินมาสิบสี่ปีเต็ม เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด นี่มันเรื่องบ้าอะไร เขาไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาตายไปแล้ว เธอเห็นกับตาเธอไปงานศพของเขาเอง แล้วเขามานั่งอยู่ตรงหน้าเธอได้อย่างไร อลิสาแทบไม่รู้ตัวว่ากำลังหายใจหรือไม่ ทุกอย่างรอบตัวดูจะช้าลงเสียงพูดคุยของผู้โดยสารเลือนหายไป มีเพียงเสียงหัวใจของเธอเต้นดังรัว เธอพยายามควบคุมตัวเองสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยออกไปเบาๆ คุณ คุณพูดว่าอะไรนะคะ ชายตรงหน้ากระพริบตาเล็กน้อยก่อนเอียงศีรษะมองเธอ ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง อลิสาเธอลืมฉันแล้วหรือ เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบทันที เสียงของเขามันคือเสียงของกวินไม่ผิดแน่ แต่เป็นไปไม่ได้ เธอจับพนักเก้าอี้ไว้แน่นเพื่อพยุงตัวเอง ขอขออภัยค่ะท่านอาจจำคนผิด เธอพยายามถอยหนีแต่ดวงตาคู่นั้นตรึงเธอไว้ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่ไร้ความอบอุ่น เธอกลัวฉันหรืออลิสา เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ร่างกายเธอแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เธอต้องออกไปจากตรงนี้ต้องหนีไปให้ไกลจากผู้ชายคนนี้ เธอหันหลังเตรียมจะก้าวเดินออกไป แต่เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนและเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิม เธอทิ้งฉันไว้ จำได้ไหม อลิสาชะงักหัวใจแทบหยุดเต้น อากาศรอบตัวเธอเหมือนถูกบีบรัดหายใจไม่ออก เธอไม่ควรได้ยินคำนั้นจากเขา เธอจำได้ดี วันที่เขาหายไปวันที่ทุกคนบอกว่าเขาตายแล้ว แต่เธอคือคนเดียวที่รู้ความจริง เพราะเธอเป็นคนทำให้เขาหายไปเอง อลิสารู้สึกเหมือนร่างกายถูกกระชากกลับไปสู่คืนวันนั้น คืนที่ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่ว คืนที่เธอจ้องมองร่างของกวินแน่นิ่งอยู่กับพื้น เลือดสีแดงเข้มกระจายเต็มพื้นห้อง มือของเธอสั่นเทามีรอยเลือดเปื้อนปลายนิ้ว เธอจำได้ทุกวินาทีทุกลมหายใจ เธอจำได้ว่าเขาไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงหน้าเธอ เธอฝืนกลืนก้อนแข็งๆลงคอก่อนจะค่อยๆหันกลับไปเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้ง ใบหน้าของกวินยังคงเหมือนเดิมราวกับกาลเวลาไม่เคยแตะต้องเขา ไม่มีริ้วรอยเพิ่มไม่มีความเปลี่ยนแปลง เหมือนกับเขาไม่เคยตายเลย อลิสากำมือแน่นพยายามควบคุมเสียงของตัวเอง คุณ คุณต้องการอะไรจากฉัน ชายตรงหน้ากระพริบตาช้าๆก่อนจะเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเขามืดลึกราวกับสามารถมองทะลุจิตใจของเธอ ฉันแค่อยากรู้ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่กลับกรีดแทงเข้าไปในใจเธอ คืนวันนั้นเธอเสียใจบ้างไหม หัวใจของอลิสากระตุกวูบ อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดออกไปจนหมด เธอขยับถอยหลังรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆซึมออกมาตามไรผม นี่คือความจริงหรือเป็นแค่ภาพหลอน เธออยากกรีดร้องอยากหนีออกไปจากที่นี่ แต่ขาของเธอไม่ขยับ และกวิน เขายังจ้องมองเธออยู่ เหมือนรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร เหมือนเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว อลิสารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินยังคงดังอยู่รอบตัว แต่เธอไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นดังรัว เธอจ้องมองกวินร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง คุณเป็นใครกันแน่ เสียงของเธอเบาหวิวแทบไม่เป็นคำพูด กวินยังคงนั่งนิ่งรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก เธอก็รู้ดีว่าฉันคือใคร ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธอไม่กระพริบ เธออยากจะหันหลังแล้ววิ่งหนีไปให้ไกล แต่มันเหมือนมีแรงมหาศาลตรึงเธอไว้กับที่ อากาศรอบตัวเธอหนักอึ้งขึ้นทุกขณะ เสียงผู้โดยสารรอบๆฟังดูห่างไกลราวกับเธอกำลังอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ กวินหัวเราะเบาๆแต่เสียงของเขาเย็นยะเยือกจนเธอขนลุก งั้นเธอคิดว่าฉันควรอยู่ที่ไหนล่ะอลิสา เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามตั้งสติ ฉัน ฉันเห็นคุณ ฉันจำได้คุณ เธอไม่สามารถพูดคำนั้นออกมาได้ แต่กวินรู้ว่าเธอจะพูดอะไร เขาค่อยๆเอนตัวไปด้านหน้าราวกับจะกระซิบข้างหูเธอ เธอจำได้สินะว่าทำอะไรลงไป เสียงของเขาดังชัดเจนทุกคำพูดเหมือนมีเข็มแหลมคมกรีดลงบนผิวของเธอ อลิสาหายใจติดขัดทุกความทรงจำหลั่งไหลกลับมาอย่างรุนแรง เธอเห็นเลือดเห็นร่างของเขานอนแน่นิ่ง เธอจำได้ว่าเธอเป็นคนถือมีดะ เธอเป็นคน คุณผู้หญิงคะ เสียงของพนักงานต้อนรับอีกคนดังขึ้นข้างหลังเธอ อลิสาสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกกระชากกลับมาสู่ความเป็นจริง เธอหันไปมองเห็นเพื่อนร่วมงานของเธอยืนอยู่สีหน้าดูเป็นกังวล คุณโอเคไหมคะ เหมือนคุณหน้าซีดมากเลย อลิสารีบหันกลับไปมองที่นั่งของกวินอีกครั้ง แต่ที่นั่งนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอเบิกตากว้างจ้องมองเบาะที่ไร้ร่องรอยของชายที่นั่งอยู่เมื่อครู่ ไม่มีสูทสีเทาไม่มีใบหน้าที่เธอคุ้นเคย ไม่มีอะไรเลย มือของเธอสั่นเธอก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว เขาเขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้คุณเห็นไหม เพื่อนร่วมงานของเธอขมวดคิ้วมองไปรอบๆใครคะตรงนี้ไม่มีใครนั่งนะคะที่นั่งนี้ว่างมาตั้งแต่ต้นอลิสาหายใจไม่ออก เธอรู้ว่าเธอไม่ได้จินตนาการไปเอง เธอได้ยินเสียงของเขาเธอเห็นเขาชัดเจน แล้วเขาหายไปไหน หรือว่า เขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอลิสายืนนิ่งร่างกายชาเย็นเหมือนเลือดในตัวเธอหยุดไหล เธอจ้องมองที่นั่งว่างเปล่านั้นดวงตาสั่นไหว เป็นไปไม่ได้ เธอเห็นเขาอยู่ตรงนั้นเธอได้ยินเสียงเขา แล้วตอนนี้ล่ะ เธอพยายามควบคุมลมหายใจหันไปหาเพื่อนร่วมงานอีกครั้ง เธอแน่ใจใช่ไหม ว่าที่นั่งนี้ว่างมาตลอด อีกฝ่ายพยักหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน ใช่ค่ะผู้โดยสารคนสุดท้ายของชั้นนี้นั่งถัดไปสองแถวไม่มีใครนั่งตรงนี้เลยนะคะอลิสาก็ลืนน้ำลายลงคอช้าๆก่อนหันกลับไปมองที่นั่งอีกครั้ง เบาะสีเข้มยังคงเรียบร้อยไม่มีร่องรอยของใครเคยนั่งตรงนั้น แต่เธอจำได้ เธอจำเสียงของเขาได้ จำแววตาเย็นชาคู่นั้นได้ เป็นไปไม่ได้เธอพึมพำเบาๆหรือว่า เขาไม่เคยอยู่ที่นี่จริงๆหรือแค่เธอเป็นคนเดียวที่เห็นเขา หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับมันจะระเบิดออกมา มือของเธอเย็นเฉียบเหงื่อไหลซึมออกมาตามแผ่นหลัง เธอหลับตาลงแน่นสูดหายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติ แต่ทันทีที่ลืมตาขึ้นเธอก็ต้องชะงัก เบาะที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้มีบางอย่างอยู่บนที่นั่งนั้น อลิสาเบิกตากว้างหัวใจเต้นกระหน่ำ กระดาษแผ่นเล็กๆวางอยู่ตรงพนักพิงเบาะ มันดูเก่าซีดเหมือนกระดาษที่ถูกเก็บไว้นานหลายปี มือของเธอสั่นขณะค่อยๆเอื้อมไปหยิบมันขึ้นมา ตัวอักษรซีดจางปรากฏอยู่บนกระดาษ เป็นลายมือที่เธอจำได้ดี เธอทิ้งฉันไว้ จำได้ไหม ลมหายใจของอลิสาหยุดชะงัก มือของเธอสั่นจนแทบจับกระดาษไว้ไม่อยู่ กระดาษแผ่นนี้ เธอเคยเห็นมันมาก่อน ในคืนนั้น ในคืนที่กวิน อลิสา เสียงเพื่อนร่วมงานของเธอดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งสุดตัวเผลอปล่อยกระดาษหลุดจากมือ แผ่นกระดาษร่วงลงกับพื้น แต่ก่อนที่มันจะถึงพื้น มันกลับหายไปต่อหน้าต่อตาเธอ อลิสาอ้าปากค้างก้าวถอยหลังอย่างตกใจ นี่มัน อะไรกันแน่ เธอไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เธอไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังก้องอยู่รอบตัว แต่ตอนนี้มันแผ่วเบาลง เหมือนมีบางสิ่งกำลังกระซิบอยู่ในอากาศ เสียงเย็นเยือกกระซิบเบาๆข้างหูเธอ เรายังไม่จบกันหรอก อลิสา อลิสาตัวแข็งทื่อ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังอยู่ข้างหูราวกับใครสักคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอหันขวับไปมองข้างหลังทันที แต่กลับไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงอากาศว่างเปล่า แต่เธอรู้สึกได้ รู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆที่ไม่ควรมีอยู่ รู้สึกถึงไอเย็นที่เกาะแน่นบนผิวหนัง หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบระเบิด เธออยากกรีดร้องอยากวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้ แต่มันเหมือนมีเงาที่มองไม่เห็นกดเธอไว้กับที่ เธอพยายามตั้งสติข่มความกลัวที่กำลังกลืนกินเธอทั้งเป็น ไม่ มันไม่จริง เธอพึมพำกับตัวเอง เธอปฏิเสธความคิดนั้นพยายามหาเหตุผลให้ตัวเอง เธออาจจะเหนื่อยเกินไปอาจจะคิดมากไปเอง ใช่ เธอแค่คิดไปเอง อลิสาสูดลมหายใจลึกตั้งใจจะเดินกลับไปยังที่ของเธอ แต่ทันทีที่เธอขยับเท้า เสียงกริกเบาๆก็ดังขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเธอ เธอชะงักรีบก้มลงมอง รองเท้าของเธอเหยียบอยู่บนวัตถุบางอย่าง แหวนสีเงินวงหนึ่งนอนนิ่งอยู่กับพื้น หัวใจของอลิสากระตุกวูบทันทีที่เธอเห็นมัน มันคือแหวนวงเดียวกับที่เธอเคยสวมเมื่อสิบสี่ปีก่อน แหวนแต่งงานของเธอและกวิน เธอจำได้ว่าเธอเคยถอดมันทิ้งไปหลังจากเรื่องคืนนั้น เธอโยนมันลงแม่น้ำ มันควรจะจมหายไปตลอดกาล แต่มันกลับมาอยู่ตรงหน้าเธอบนเครื่องบินลำนี้ อลิสาก้มลงหยิบแหวนขึ้นมาอย่างช้าๆ ปลายนิ้วของเธอสั่นไหว ทันทีที่เธอแตะโดนมัน ความรู้สึกเย็นเฉียบก็แล่นวาบไปทั่วร่าง เหมือนมือของเธอกำลังจับน้ำแข็ง หรือ กำลังสัมผัสอะไรที่ไม่ใช่ของโลกนี้อีกต่อไปแล้ว อลิสาเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วดวงตาเบิกกว้าง เงาสะท้อนบนหน้าต่างเครื่องบินตรงหน้าเธอ มันไม่ใช่เธอคนเดียวอีกต่อไปแล้ว อลิสาหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอจ้องมองเงาสะท้อนบนกระจกหน้าต่างเครื่องบิน ในเงาสะท้อนนั้นเธอยืนอยู่ที่เดิม แต่ข้างหลังเธอ มีใครบางคนยืนอยู่ เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง มือของเธอกำแหวนแน่นจนรู้สึกได้ถึงขอบคมที่จิกลงบนผิว ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัดเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหน้าอกเธอไว้ แต่เธอต้องรู้ให้ได้ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอคือใคร ถึงแม้ว่าในใจเธอจะรู้อยู่แล้วก็ตาม อลิสาค่อยๆขยับสายตามองผ่านเงาสะท้อนอย่างช้าๆ ชายคนนั้นใบหน้าของเขายังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง เขาอยู่ใกล้เธอมากๆเสียจนเธอแทบจะสัมผัสเขาได้ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ แม้ไม่มีเสียงออกมาแต่เธอรู้ว่าเขาพูดว่าอะไร อลิสา เธอสะดุ้งสุดตัวก้าวถอยหลังชนกับเบาะที่นั่ง และทันทีที่เธอหันขวับไปข้างหลัง ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย อลิสาหอบหายใจถี่จับที่นั่งแน่นเพื่อพยุงตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม แต่มันยังไม่จบ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูเธออีกครั้ง แหวนวงนั้น ยังเป็นของเธออยู่ไหม อลิสาเบิกตากว้างรีบก้มลงมองแหวนในมือ เธอแทบกรีดร้องออกมา แหวนสีเงินที่เธอถือไว้ ตอนนี้มันเต็มไปด้วยคราบเลือด อลิสาปล่อยแหวนร่วงลงพื้นทันทีราวกับมันเป็นถ่านร้อนที่กำลังแผดเผาผิวของเธอ เลือดสีแดงเข้มเปื้อนปลายนิ้วของเธอมันชุ่มเยิ้มและยังอุ่นราวกับเพิ่งไหลออกจากร่างใครบางคน เธอพยายามเช็ดมันกับกระโปรงเครื่องแบบแต่ไม่ว่าจะเช็ดเท่าไหร่เลือดก็ไม่จางหาย มันกลับยิ่งเปื้อนมากขึ้นเหมือนมันซึมออกมาจากผิวหนังของเธอเอง หัวใจของเธอเต้นรัวอลิสาถอยหลังไปจนชนกับเบาะอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามบังคับให้ตัวเองหายใจปกติ นี่มันไม่จริง มันต้องเป็นภาพหลอน เธอพึมพำกับตัวเอง เธอหลับตาแน่นพยายามบังคับให้ตัวเองตื่นจากฝันร้ายนี้ แต่ทันทีที่เธอลืมตาขึ้น มือของใครบางคนเอื้อมมาจับข้อมือของเธอ อลิสาตัวแข็งทื่อความเย็นยะเยือกแล่นผ่านไปทั่วร่าง นิ้วของมือปริศนาเรียวยาวบีบข้อมือเธอแน่นจนเธอรู้สึกเจ็บ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาสั่นไหว กวินยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ร่างของเขายังดูเหมือนเดิมทุกประการ แต่ผิวของเขาซีดขาวผิดธรรมชาติ ริมฝีปากของเขาเป็นสีคล้ำดวงตาดำสนิท และที่มุมปากของเขามีรอยยิ้มแสยะที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว อลิสา เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนเสียงกระซิบจากอีกโลก ฉันถามว่า เธอยังจำคืนนั้นได้ไหม อลิสาหอบหายใจถี่พยายามดึงมือออกจากการเกาะกุมของเขา แต่ยิ่งเธอดิ้นแรงบีบก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยฉันไป เธอกรีดร้องออกมาเสียงของเธอสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว แต่รอยยิ้มของกวินกลับยิ่งกว้างขึ้น ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้หรอก เสียงของเขาเย็นยะเยือกจนทำให้เลือดในกายเธอแข็งตัว เพราะเธอเอง ก็ไม่เคยปล่อยฉันไปเหมือนกัน ใช่ไหม อลิสาหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอส่ายหน้าน้ำตาเอ่อคลอ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉัน แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงกระซิบสุดท้ายของกวินก็ดังขึ้นข้างหูเธอ เธอเป็นคนฆ่าฉัน จำได้หรือยัง อลิสากรีดร้องสุดเสียง เสียงกรีดร้องของอลิสาดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร เธอสะบัดมืออย่างแรงจนล้มลงไปกองกับพื้น เมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง กวินหายไปแล้ว รอบตัวเธอกลับมาเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่ยังคงดังอยู่ในความมืด อลิสาหายใจหอบใบหน้าซีดเผือด มือของเธอสั่นเทาจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอก้มมองฝ่ามือตัวเองอีกครั้ง ไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยใดๆ เหมือนทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นเพียงภาพลวงตา หรือมันเป็นความจริงกันแน่ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาพร้อมกับเสียงเรียกของเพื่อนร่วมงาน อลิสาเป็นอะไรหรือเปล่า เธอสะดุ้งหันไปมองเพื่อนสาวที่ยืนอยู่ด้วยสีหน้าตกใจ ผู้โดยสารบางคนเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย อลิสาพยายามตั้งสติสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฉัน ฉันไม่เป็นไร เธอตอบเสียงแผ่ว แต่ในใจของเธอรู้ดีว่า เธอไม่ได้ ไม่เป็นไร เธอยังคงรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ รู้สึกถึงดวงตาที่มองมาจากที่ไหนสักแห่งบนเครื่องบินลำนี้ รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังไม่ยอมปล่อยเธอไป อลิสาลุกขึ้นยืนฝืนยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน ฉันแค่รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะ เธอรีบเดินไปที่ห้องน้ำโดยไม่รอคำตอบ แต่ก่อนที่เธอจะปิดประตู เธอก็เหลือบไปเห็นบางอย่างในกระจกเหนืออ่างล้างมือ กระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกพับอย่างเรียบร้อยและวางอยู่ตรงขอบอ่าง เธอรู้สึกถึงหัวใจที่เริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ด้วยมือที่สั่นเทาเธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมาและคลี่ออก ในกระดาษมีข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ขึ้นใจ เที่ยวบินนี้ จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของเธอ อลิสาทำหล่นกระดาษร่วงลงพื้นทันที ร่างของเธอแข็งทื่อ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆมองไปที่เงาสะท้อนในกระจก และครั้งนี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว อลิสาหัวใจแทบหยุดเต้น เงาสะท้อนในกระจก มันไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว กวินยืนอยู่ข้างหลังเธอใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบของเขาที่รินรดต้นคอ ริมฝีปากของเขายกยิ้มแสยะดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเธออย่างเย้ยหยัน อลิสา เสียงของเขาดังแผ่วเบาแต่กรีดลึกเข้าไปในจิตใจของเธอ เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างของเธอแข็งค้างไม่สามารถขยับตัวได้ กวินค่อยๆโน้มใบหน้าลงใกล้เธอมากขึ้น จำได้ไหม ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น อลิสาหอบหายใจทีหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ไม่ ฉันไม่อยากจำ แต่ความทรงจำกลับประดังเข้ามาอย่างไม่อาจห้ามได้ สิบสี่ปีก่อน ในค่ำคืนนั้นฝนตกหนักฟ้าคำรามกึกก้อง เธอยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นกำแหวนแต่งงานไว้แน่น น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มขณะที่กวินยืนตรงหน้าเธอดวงตาเย็นชา เธอคิดจะทิ้งฉันไปจริงๆใช่ไหมเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น อลิสาส่ายหน้าน้ำตาไหลพรากฉันทนไม่ไหวแล้ว กวินเธอเปลี่ยนไปมากเกินไป ฉันทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่เธอ เธอกลับทรยศฉัน อลิสาถอยหลังมือกำสั่นมันไม่ใช่อย่างนั้น กวินหัวเราะเย็นเยือกก่อนจะพุ่งเข้ามาจับแขนเธอแน่น ถ้าเธอไม่ได้อยู่กับฉัน เธอก็จะไม่มีวันได้ไปจากฉัน อลิสาดิ้นรนพยายามสะบัดมือออก แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เธอคว้าแจกันข้างตัวและฟาดลงบนศีรษะของกวินสุดแรงเกิด เสียงกระแทกดังสนั่นร่างของกวินทรุดลงกับพื้นเลือดไหลนองเต็มพื้นไม้ อลิสาหอบหายใจร่างกายสั่นสะท้าน เธอค่อยๆก้าวถอยหลังจ้องมองร่างไร้ชีวิตของเขาด้วยดวงตาเบิกกว้าง เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่ป้องกันตัวเอง แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว อลิสากรีดร้องออกมาในห้องน้ำเสียงของเธอดังก้องไปทั่ว เธอกลับมาสู่ปัจจุบันใบหน้าซีดเผือด กวินยังคงยืนอยู่ข้างหลังเธอในกระจกยิ้มอย่างน่าสะพรึง ในที่สุด เธอก็จำได้แล้วสินะ อลิสาสะบัดหน้าหนีไม่อยากเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มือของกวินเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ของเธอเบาๆ เธอคิดว่ามันจบไปแล้วเหรอ เสียงของเขาแหบพร่าดังก้องอยู่ในหูของเธอ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ทันใดนั้นไฟในห้องน้ำกระพริบทีๆก่อนจะดับวูบลง เสียงเครื่องบินที่เคยดังกลับเงียบลงอย่างผิดปกติ อลิสาหอบหายใจสัมผัสถึงความหนาวเยือกที่คืบคลานเข้ามา เธออยู่คนเดียวในความมืด หรือว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว อลิสาหัวใจเต้นรัวมือของเธอควานหาฝาผนังห้องน้ำในความมืด เธอพยายามหาสวิตช์ไฟแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง และลมหายใจเย็นเฉียบที่ยังคงอยู่ข้างหูเธอ มันจบแล้ว กวิน เธอพยายามพูดออกมาแม้เสียงของเธอจะสั่นเทา ไม่ มันยังไม่จบ เสียงของกวินกระซิบอย่างเย็นชา ทันใดนั้นไฟในห้องน้ำกลับมาติดอีกครั้ง อลิสาหันขวับไปมองกระจกตรงหน้า แต่เธอเห็นเพียงตัวเอง กวินหายไปแล้ว เธอหอบหายใจมือยังคงกำสั่น เธอรีบเปิดประตูออกจากห้องน้ำ แต่เมื่อออกมาด้านนอกทุกอย่างกลับเป็นปกติ เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินยังคงดังอยู่ ผู้โดยสารยังนั่งประจำที่ของตน ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อลิสาหันมองรอบตัวอย่างหวาดระแวง มันเป็นแค่ภาพหลอนใช่ไหม หรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ เธอยกมือขึ้นดูฝ่ามือตัวเองอีกครั้ง ไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยใดๆ แต่กระดาษแผ่นหนึ่งในกระเป๋าเสื้อของเธอ มันคือกระดาษที่มีข้อความเดิมเขียนไว้ เที่ยวบินนี้ จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของเธอ อลิสารีบขยำมันในมือแล้วทิ้งลงถังขยะ เธอพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างจบแล้ว ว่ากวินจะไม่กลับมาอีก แต่ลึกๆในใจเธอรู้ดีว่า เธอไม่มีวันหนีจากอดีตได้เลย เธอเดินกลับไปยังที่ของเธอพยายามทำหน้าที่ต่อไป แต่ก่อนที่เธอจะเดินผ่านแถวที่นั่งชั้นธุรกิจ สายตาของเธอเหลือบไปเห็นที่นั่งว่างเปล่าตรงมุมสุดของห้องโดยสาร หมายเลขที่นั่งนั้น คือหมายเลขเดียวกับที่กวินนั่ง อลิสาหยุดชะงักขนลุกวาบไปทั่วร่าง บนที่นั่งนั้น มีแหวนสีเงินวงหนึ่งวางอยู่ เป็นแหวนวงเดียวกับที่เธอเคยสวมและเคยโยนทิ้งไปเมื่อสิบสี่ปีก่อน อลิสาหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนมีเงามืดบางอย่างกำลังกดทับเธอ แต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป เธอค่อยๆหลับตาลงสูดลมหายใจลึก แล้วกระซิบเบาๆลาก่อน กวิน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แหวนวงนั้นหายไปแล้ว และในที่สุด เธอก็รู้ว่า เขาไม่เคยจากไปเลยตั้งแต่แรก